สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CC น้อยพาทัวร์นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ก็วันศุกร์นะ ก็พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ ก็เป็นวันหยุดของผมนี่แหละ เพราะว่าผมไม่มีงานนะ ก็เลยหยุด ภาคสนามจะหยุด เอ่อ วันอาทิตย์แค่วันเดียวนะ แต่ถ้าวันเสาร์ไม่มีงาน ก็หยุดได้เลยได้เลยครับผม แค่ไปถ่ายรูปสแกนนิ้วแค่นั้น ส่วนถ้าใครนั่งในออฟฟิศก็จะทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์ครับผม แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ อันนี้คือคนในออฟฟิศนะ ถ้าภาคสนามก็จะหยุดแค่อาทิตย์ครับผม ทำงานหกวัน ตอนนี้ก็สี่ทุ่มจะยี่สิบนาทีแล้วครับผม สี่ทุ่มสิบสาม สี่ทุ่มสิบห้าแล้วตอนนี้ ตามหน้ารถผม นาฬิกาหน้ารถผมไวกว่าสี่นาที ไวกว่าห้านาทีสิ ตอนนี้นาฬิกาหน้ารถ สิบยี่สิบแล้ว ก็เป็นสี่ทุ่มยี่สิบลบห้าก็เหลือสี่ทุ่มสิบห้า ไม่มีอะไรหรอกครับผม รู้สึกหิวหิว เดี๋ยวผมขับออกไปหาอะไรกินดีกว่า อีกอย่างนะ บวกกับไม่ได้ขับพี่ใหญ่มานานแล้ว คลิกร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวขับเขาออกมาหายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะ จอดไว้นานนะ ก็สงสารเหมือนกัน <laughs> ขับแต่น้องเล็กสุดคลิกร้อยหกสิบแล้วก็น้องกลางคลิกร้อยยี่สิบห้าครับผม ส่วนพี่ใหญ่ก็จอดไว้นานเลย เดี๋ยววันนี้เอามาขับเล่นสักหน่อย แล้วก็ขับไปหากินข้าวกัน อีกอย่างก็เดี๋ยวคุณผู้ชมคิดถึงนะ ก็ออกมาทำคลิปให้ดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราผมว่าจะไปหากินก๋วยจั๊บสามทุ่มนะ แต่เป็นการขับไปกินแบบอ้อมๆเลยนะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยชมเส้นทางกันดีกว่า ขับรถเล่นเนาะ รับลมตอนกลางคืนด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางขับรถเล่นกันดีกว่านะ ไปกันเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่เส้นกำแพงเพชรหกนะครับผม ก็มุ่งหน้าไปสถานีกรุงเทพอภิวัตรหรือชื่อเดิมสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวจะขับ รถเล่นอ้อมๆดีกว่า ให้คุณผู้ชมได้ดูเส้นทางยามค่ำคืนในกรุงเทพมหานครนะ แถวชานเมืองนะ ไม่ใช่แถวในเมือง ถ้าในเมืองมันต้องเข้าไปในเมืองเลย รถจะติดนะ เดี๋ยวผมขับแถวชานเมืองให้ดูนี่แหละ ใครที่ชอบแบบ ดูการขับมอเตอร์ไซค์เนาะ ดูบรรยากาศการขับขี่ สองข้างทางเนาะ ใครที่ชอบ feel แบบเนี้ย เอ่อผมเนี่ยคนหนึ่งแหละที่ชอบแบบ ดูการขับขี่มอเตอร์ไซค์ของช่องอื่นๆด้วยนะ ดูบรรยากาศสองข้างทางว่าเขาไปไหนมาบ้าง ไปไหนไปโน่นไปนี่มาบ้างเงี้ย เออ ผมก็ชอบเหมือนกันนะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวออกมาขับรถเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูเลย เดี๋ยวเราตรงต่อไปครับผม นี่ครับผม สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร กล้องน่าจะเห็นแหละ แต่ก็น่าจะมืดๆนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วเนาะ ตอนนี้สี่ทุ่มจะครึ่งแล้ว โอเคครับ ไปกันต่อครับผม ไม่ได้ขับคลิกร้อยห้าสิบมานาน พอกลับมาขับอีกรอบก็ เป็น feel เหมือนเดิมเลยครับ ไม่แตกต่างจาก แต่ก่อนเนาะที่ผมชอบขับ feel ไหน feel นั้นเลย เพราะเรา ใช้งานคลิกร้อยห้าสิบบ่อยเนาะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย พอมาขับอีกรอบก็ feel เดิมนะครับ บิดติดไม้ติดมือ เพราะผมทำชุดข้างมาเนาะ ทำชุดข้างผ่าท่อสาย touring ทำแบบ step touring โดยเฉพาะเลย ไม่ยุ่งกับเครื่องไม่ยุ่งกับอะไรเลยครับ เพียงแต่ก็จะไม่คุ้นๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ขับมานานเนาะ เรากลับมาขับอีกรอบก็ต้องปรับตัวนิดนึง <laughs> จึ๊บจึ๊บติดไฟแดงครับผม เดี๋ยวเราตรงต่อไปเลยดีกว่านะ ไปเส้นเทิดดำริ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปโผล่แถว ราชวิภา เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ สภานะ แถวรัฐสภา ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไป พระรามหกแล้วก็ เส้นปฏิพัฒน์นะครับผม รอไฟแดงแป๊บนึงครับ ก็ไฟเขียวแล้วนะครับ เพิ่งขับออกตัวมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราตรงไปเส้นเทิดดำริกันต่อนะครับผม เลียบทางรถไฟ เพื่อนๆอยากให้ผม ขับคันไหนบ่อยสุดก็ ลองแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์มาได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะ สับกันขับไปเรื่อยๆ ไม่แช่อยู่ที่คันใดคันหนึ่งนานๆนะ ในการลงคลิปนะครับผม เดี๋ยวจะสลับไปสลับมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผม ตรงไปกันต่อครับ คลิกร้อยห้าสิบของผมเนาะก็แต่งทรงทัวริงเลยนะ มีชิวบังลมโดยเฉพาะเลย นี่ชิวนะ ก็ขับสบายเลยนะครับผม ลมไม่ไม่ค่อยโดนตัวนะ ขับสบายเลย ไม่ล้าไม่เหนื่อยอะไรเลยครับ ชิวๆเลย แล้วก็กระจกนะของ อาร์ สาม ของ นั่นแหละของ อาร์ สาม นั่นแหละ แค่แค่ดัดแปลงเข้ากับชุดหน้ากากตรงนี้นะ ก็เป็นทรงแบบทัวริงแบบดูดีเลยครับผมอ๋อไฟแดงอีกแล้ว <coughs> เจ็ดวิครับ ก็ ถ้าใครอยากรู้นะ การแต่งของผมเนาะผมก็จะบอกให้นะ เพราะผมหมดไปเยอะเลยนะกับ การแต่งรถคลิกร้อยห้าสิบเนี่ย ไม่ใช่หมดแบบรวดเดียวนะครับผม คือค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยเนาะ ได้รถใหม่ปุ๊บก็เริ่มแต่งเลยครับ แต่งยังไงก็ได้ที่ไม่ยุ่งกับ ชุด ไม่ยุ่งกับห้องเครื่องสิ <laughs> ไม่ทำเครื่องไม่ทำอะไร ก็ทำแค่ชุดข้าง แล้วก็ผ่าท่อให้มันโล่งๆแค่นั้นแหละครับ แค่นี้ก็ได้กำลังแล้ว <coughs> ก็ผมว่าก็ทำแบบถ้าตีเป็น เงินนะ ในการแต่งรถผมว่าก็น่าจะ สามหมื่นกับสี่หมื่นเลยนะ <laughs> ทำมาเยอะครับผม แบบว่ามันไม่ได้จบเนาะในการทำชุดข้างเนี่ย ผมก็ หาแนวอยู่ เยอะเลยกว่าจะลงตัว กว่าจะได้สเต็ปที่ใช่ ก็ เดิมๆเอ้ยไม่ใช่ดิ ผมทำมาแล้วเนี่ยคันนี้ของผมนะ ก็วิ่งได้ร้อยสามสิบเกือบร้อยสี่สิบเลยครับ นั่งนั่งขับแบบชิวๆเลย ไฟแดงอีกแล้ว ห้าสิบผมเนาะผมก็ แต่งทำชามกะโหลกคลัตช์ ทำชามไล่เม็ดนะเนาะชุดข้างอะไร ก็เป็นเม็ด สิบ สามเม็ดแล้วก็สิบสี่สามเม็ดครับผม ให้ได้รอบต้นแล้วก็รอบปลายให้มันไหลๆอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นี่ดีกว่าครับผมถ้าเราเอ้ยไม่ใช่เลี้ยวขวา ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปโผล่ตรงอนุสาวรีย์นะ ตรงนี้ก็เป็นถนนราชวิถีนะครับผม เนี่ยถ้าเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเนี่ย จะไปโผล่ อนุสาวรีย์โรงพยาบาลมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลราชวิถีนะ แต่เราเลี้ยวซ้ายครับผมเอ้ยเลี้ยวขวาครับผมโอ้ย ลิ้นพันพูดหลงหลงลืมลืมไปแล้ว <laughs> เลี้ยวขวามา แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะขับไปนู่นแหละ ข้ามสะพานไปโผล่แยกบางพลัดเลยดีกว่า สะพานอะไรนะก็ไม่รู้ปกเกล้าไหมหรือว่าปิ่นเกล้า ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชม <laughs> สะพานเล็กๆตรงเส้นเนี้ย ที่จะไปโผล่เส้นจรัญเนาะ ส่วนมากจะรู้แต่เส้นทางครับถ้าจะให้รู้ชื่อรู้สถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ <laughs> รู้แค่เส้นว่าต้องไปเส้นไหนเส้นนั้นเส้นนี้แต่ไม่รู้ชื่อครับผม ตามวิถีการวิ่งไรเดอร์มาก่อนนะ รู้แค่ว่าไปตรงนั้นตรงนี้แต่ไม่รู้จักเส้นทางครับไม่รู้จักชื่อเส้นทาง <laughs> ด้านหน้ามีไฟกระพริบกระพริบ ด่านใช่ไหมเอ่ย มาลุ้นกันครับว่าเป็นด่านไหม ไม่ต้องลุ้นหรอกครับด่านอยู่แล้วหรอครับผม <laughs> ค่อยๆขับครับก็น่าจะเพิ่งตั้งเลยนะ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่อ๋อมีแล้วนี่มีแบบประปราย โอเคครับไปกันต่อครับผม ก็ถ้าเราเจอด่านเนาะก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกครับถ้า เอกสารเอกสารรถครบมีใบขับคงขับขี่ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวครับผมขับเข้าไปเลย อย่าไปกลัวครับ เราไม่ผิดเราใสสะอาดอยู่แล้ว ไฟแดงอีกแล้ว ก็เจอด่านแบบใกล้ๆกันเลยนะครับผม ด่านตรงนี้ก็อยู่ฝั่งขวามือผมนะอยู่คนละเส้นอยู่เลนสวนกัน <laughs> ตั้งทีๆกันเลย ตรงเส้นเอ่อราชวิถีเนี่ยเนาะ เราก็ตรงกันต่อไป เส้นนี้นะครับผม ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนเนาะรถติดติดมากๆเลยนะ นี่ซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลวชิระนะครับผม เดี๋ยวเราตรงไปเส้น บางพลัดดีกว่าข้ามไปจรัญนะครับผม เป็นการขับรถ ไปกินข้าวที่แบบ ไกลที่สุดแล้ว <laughs> เพราะอะไรเหรอเพราะเราขับอ้อมเลยยังไงล่ะ <laughs> ถือโอกาสทำคลิปไปด้วยเลยครับผม อีกอย่างเนาะก็ไม่ได้ ขับ พี่ใหญ่มานานแล้ว เอาเขาออกมายืดเส้นยืดสายหน่อย นี่แหละครับสะพานที่ผมบอก แต่นะผมพูดชื่อสะพานถูกไหมนะ อ่านชื่อก่อนนะสะพานอะไร สะพานกรุงธนโอ้ยสะพานกรุงธนครับผมผมน่าจะชื่อพูดชื่อว่าสะพานปกเกล้า สะพานปิ่นเกล้า <laughs> มั่วเลยนะครับผมเป็นสะพานกรุงธนนะ เออ อย่างนี้แหละครับผม รู้จากเส้นทางนะ แต่ไม่รู้ชื่อว่าจุดนี้เป็นเส้นอะไรชื่ออะไรเนาะ รู้แค่เส้นทางอย่างเดียว ตามวิถีไรเดอร์ ตรงไหนเคยไป ตรงไหนไม่เคยไป <laughs> โอเค ข้ามมาฝั่งจรัญแล้วนะ นี่ตรงไปด้านหน้าก็เป็นเส้นจรัญแล้วครับผม ชืบ บรรยากาศการขับขี่ยามค่ำคืน มันก็สบายแบบนี้แหละครับผม รถโล่งๆนะ ในกรุงเทพ ชานเมืองก็ยิ่งโล่งไปใหญ่เลยครับ นี่นะคุณผู้ชมแยกที่เป็นข่าวเนาะที่ตำรวจแม่งมันชอบตั้งตรงนี้ <laughs> ตั้งเลี้ยวมาก็เจอเลยเนี่ย ผมเอียงคอถ่ายอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้ดึกแล้วนะ ไม่มีนะ แยกบางพลัดนะ ตำรวจมันชอบมาตั้งด่านตรงทางโค้ง รอไฟแดงกันสักครู่ครับผม ก็เลี้ยวเข้าสู่เส้นจรัญสนิทวงศ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขับ เส้นนี้แหละ ตรงไปเรื่อยๆ ข้ามสะพานพระรามเจ็ด กลับไปเส้นวงสว่าง แล้วก็ไปร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มเพื่อที่จะกินข้าวครับผม ก็ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะผมก็นอนเล่นโทรศัพท์เล่นโน่นเล่นนี่อ้อแล้วก็แอบตกใจอย่างหนึ่งนะ คลิปกลับบ้านเนาะเอ้ยไม่ใช่ดิคลิปมาทำงานเนาะนครราชสีมากรุงเทพเนาะโอ้ยยอดดูเป็นหลักพันเลยนะโอ้ยผมตกใจเลย ก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดติดตามด้วยนะ ก็แค่คลิปเดียวเนาะยอดติดตามผมขึ้น ห้าสิบหกสิบกว่าคนเลยนะโอ้ยผมตกใจมากเลยนะเพราะว่าทำคลิปมาหลาย อี พี ก็จะขึ้นแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ วันละหนึ่งคนสองคนอย่างเงี้ย เผลอๆวันนั้นไม่มีคนติดตามเลยอย่างเงี้ยจะขึ้นประมาณหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนอย่างเงี้ยขึ้นนิดเดียวครับผม บางวันก็ไม่มีใครติดตามเลย แต่พอคลิปนั้นผมลงไปเนาะ <laughs> คนติดตามพุ่งเลยครับโอ้ยผมตกใจมากจริงๆนะ แล้วก็ดีใจด้วยครับผม ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะจะเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ช่อง CC น้อยด้วยนะผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะ แต่ช่วงนี้ก็เป็นคลิปวิ่งงานหรือว่าคลิปขับรถเล่นในกรุงเทพกันไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปเที่ยวคลิปกลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยรอผมมีเวลา เดี๋ยวผมก็จะ อัดคลิปทำคลิปมาให้ดูนะครับผมคลิปแบบเดินทางท่องเที่ยวหรือไม่คลิป กลับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะครับผม โอเคตอนนี้ก็อยู่เส้นจรัญนะ ไปกันต่อครับผม ก็คลิป นครราชสีมากรุงเทพเนาะ มันเป็นคลิปขากลับเนาะกลับจากบ้านนอกมาทำงานที่กรุงเทพเนาะ ก็เผื่อใครที่แบบเพิ่งเข้ามาดูช่องผมนะ ผมก็ได้อัดคลิป ขาไปด้วยนะ เอ่อ กรุงเทพราชนครราชสีมาเนาะแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ นิดๆหน่อยๆนะอุปกรณ์การทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย เกิดพังขึ้นมาโทรศัพท์ผมเนาะ ใครที่เพิ่งมาดูแล้วยังไม่รู้ก็บอกไว้ครับผม ผมได้พูดไปใน อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะ ก็เสียดายเหมือนกันครับผมคลิปขาไปเนาะกรุงเทพนครราชสีมาก็อัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตัดต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นผมพังครับผม ช่างบอกว่าร้อนเกินไป จนทำให้อุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ในเครื่องมันคลายอะไรประมาณเนี้ย แต่พอเอาไปซ่อมจริงๆช่างเขาบอกว่าอุ้ยไม่รู้ไม่แน่ใจครับผมน่าจะเป็นหนักเขาเลยซ่อมไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะโดยการ ไปซื้อเครื่องใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ซื้อสิผ่อนครับผม <laughs> ก็สร้างภาระให้ตัวเองอีกเปราะหนึ่งครับผม ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเรามีความรับผิดชอบเราขยันก็ไม่จำเป็นต้อง ร้อนตัวหรือดิ้นรนทุรนทุรายอะไรหรอกครับ แค่เรามีความรับผิดชอบเราก็ใช้ชีวิตประจำวันต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดิม อย่าไปคิดมาก อีกอย่างผมก็มีงานมีการทำเนาะเลิกงานผมก็มาวิ่งกงวิ่งแก๊ปอย่างเงี้ย มันก็มีรายได้อยู่แล้ว ขอให้เราขยันแค่นั้นแหละครับผม โอเค ก็เลี้ยวมา จะข้ามสะพานพระรามเจ็ดแล้วนะครับผม นี่เลยสะพานพระรามเจ็ด ไปกันต่อครับ แท็กซี่ก็ไม่เลี้ยวสักทีเปิดไฟเลี้ยวไว้ อืมอ่ะเราแซงไปเลยทั้งนั้นอ่ะ บางโพนนทบุรี ชิดซ้ายแต่เราไม่ชิดนะ เราก็ ตรงไป วงสว่างครับผม ก็ลงสะพานพระรามเจ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เส้นวงสว่างนะครับผม อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงละก๋วยจั๊บสามทุ่ม นนทบุรีเลี้ยวซ้ายเตาปูนเลี้ยวขวาถนนวิภาวดีรังสิตตรงไป ตามป้ายเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็ด้านขวามือนะ ที่จะไปสะพานพระรามเจ็ดเนาะเส้นวงสว่างนะ รถติดนะเขาก่อสร้างอยู่ครับผม โอ้ติดยาวเลยครับผม <laughs> เราก็ไปกันต่อครับ ไปสปอตไลท์ผมเสียข้างหนึ่งนะคุณผู้ชมสำหรับคลิกร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้ผมก็เปิดให้คุณผู้ชมดูนะติดแค่ข้างเดียวติดแค่ฝั่งซ้าย ปกตินะถ้าติดสองข้างเนี่ยจะสว่างมากกว่านี้เลยนะ ก็รอแก้ไขเหมือนเดิม <laughs> อ่ะปิดดีกว่า บิ๊กซีวงสว่างก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม โอเค ลงสะพานแล้วครับ เดี๋ยวเรา ชิดซ้ายครับผม พงเพชรเลี้ยวซ้ายบางซื่อเลี้ยวขวา ถนนวิภาวดีตรงไปเหมือนเดิม เราก็ชิดซ้ายครับผม ไปกันต่อครับ ด้านหน้าเนาะก็เป็นแยกประชานุกูลนะครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันดีกว่า ไปเส้นประชาชื่นนะ โอ้ยขับเร็วจังเลยคันนี้ จืบ โอเค ก็ใกล้จะถึงร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มละ ซ้ายมือนี่นะโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะครับผม ประกันสังคมของที่ทำงานผมก็ทำโรงพยาบาลนี้แหละครับ <laughs> ใกล้ที่ทำงานสุดแล้ว อ๋อติดไฟแดงอีกแล้ว ชึบ โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยว เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าตรงไปประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยก็ถึงร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มแล้ว ก็วันนี้ก็ถือว่า ออกมาขับ รถเล่นเนาะเอาพี่ใหญ่คลิกร้อยห้าสิบออกมา ขับรถเล่นยืดเส้นยืดสายสักหน่อย เพราะว่าไม่ได้ขับเขามานานเนาะ สงสารครับผม <laughs> รถคันโปรดคันแรกเนาะ รักมากคันนี้ พาเราไปทุกที่เลยนะไม่ค่อยจะงี่เง่า โอเคครับงั้นเราลากันเท่านี้เลยแล้วกันเนาะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะ ไม่ยาวมาก ก็ถ้า ชอบคลิปแบบนี้ผมก็ฝาก กด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง CC น้อยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ CC น้อยพาทัวร์ ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม